ครับสวัสดีครับเช้านี้เราก็อยู่ที่ สันเขื่อนอ่างศิลานะครับ ก็วันนี้เราจะมาตก เป็นเกมแนว iso fishing นะครับตกอีคุดเนาะแล้วก็มีกระบอกตกปลากระบอกนะครับ นี่ครับก็มีพี่คิวนะครับผม นัดนะครับ วันนี้มา3 คนนะครับก็เดี๋ยว ไปดูกันนะครับว่าวันนี้จะมีทัวร์หรือเปล่านะครับวันนี้ อากาศค่อนข้างดีเลยครับเช้าๆครับผม มาครับ เดี๋ยวเรามา
เป็นไรขาด
เริ่ม เมื่อกี้กินไป วัดไม่ทันเมื่อกี้
มีไหมก่อน
ลากโอ้ยหนีบมือโอ้ย เรียบร้อยเลยดูดิโอ้โหแล้วมันไม่ปล่อยด้วย
กล้ามเลยอ่ะ นี่แหละ เกี่ยวเลย
ขอให้เจริญเจริญในธรรมเออ มาครับเมื่อกี้ ลากจมไปวัดไม่ทัน ช่วงหัวน้ำขึ้นนะครับ อีคุดครับโดนแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวยกเอา
เล็กเล็ก
มาแล้วอีคุดครับ แหละตัวมันนี่แหละตัวมัน <laughs> นี่
นี่ว่าไม่โดนก็
เอ้ยโอ้ยพี่เรียบร้อย ลงรูไปแล้ว โอ้
ไม่ได้กินยอด
ไม่ได้แหลกเลย จิบหาย อย่างน้อยก็เห็นตัววะ ไม่ได้แหลกเลยลงรูไปแล้ว
ลึกด้วยใช่ป่ะ
ลึกดิ โอ้ยนี่นะครับแล้วก็เหยื่อของเราเป็นเหยื่อลูกปูครับ
งั้นหรือเราจะย้อยนู่นหน่อยมาฝั่งนี้ แล้ว
อ่ะลุ้นตัวกันต่อครับผม อย่างน้อยๆก็เห็นตัวครับ ไม่ไล่แหลกแล้ว
มาให้อยู่ฝั่งนี้
โอ้ยไหลไหลไหล ไหล โอ้ย ไม่ทัน
ปูทันไหม
ฮะ
จะซื้อปูทันไหม
หาที่ไหนล่ะคราวนี้ปูก็จะหมด ไหล
อ๋อน้าบอยก็จะหมดสนุกแล้วนะ กูหมดก็หมดสนุกแล้วนะ มาเล่นกระบอกแล้วจะเอาอะไรมาตกกันอ่ะกูหมด
ตัวปลาก็ปล่อยไปแล้ว ลุ้นกันต่อครับ ปล่อยเยอะๆปล่อยเยอะๆมาครับลุ้นกันต่อ โอ้โดนแล้วครับ มาแล้วอีกคุด ตัวที่สอง โอ้โหเดี๋ยวรอบนี้ขอปลดในสวิงดีกว่า
ได้ในสวิงดีกว่า
<laughs>
แว้นเนาะ
ใช้ไม่ใหญ่
กดสองไป
ไปแล้วไปแล้ว
อ่ะพนักงาน
มีตัวครับมีตัว
ใส่หน่อยดิ ผมกินอันนี้อยู่
ตายเหรอ
ไม่ ปวด
เหยื่อลูกปูครับผมวันนี้
วางที่มือเนี่ย โคตรปวดอ่ะ
เหยื่อลูกปูทำงานแล้วครับวันนี้ ถ้าไม่ปล่อยลงรูก็คงจะได้สองตัวเนาะเราวันนี้เนาะ <laughs>
ตอนน้ำนี่บอก ดู ไม่ต้องกลัว
โดนอีกแล้วโอ้ยหลุด
ไม่ไหวไม่ไหว
ปลาอุ้ยอีกแล้วอ่ะ
เหยื่อนี่มีน้อยอยู่นะ
เหยื่อโอ้ย
ทำแต้มน้อย
เหยื่อเหลือ5-6 ตัวงานเข้าแล้วคันนี้ วันจึกวันปลากินเลยไม่มีปู
บอกแล้วมันมาใหม่
แต่ เด็กครึ่งตัวไม่ได้หรอวะ
ไม่ได้มัน
ครึ่งตัวน่าจะได้นะ พอเกี่ยวปูตายก็ไม่มีกินเลยไอ้นั้นบอก เช็คดิ
อ่ะลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ
ลูกปูมีสุดไม่ใหญ่
วันนี้จับปูได้เป็นร้อยเสือกไม่เอา ไปอีกแล้วอีกโอ้ย
มันจมอย่างนี้เนาะ
ปืดปืดเลยอ่ะ ตายแล้วกู <laughs> ปูกูยิ่งมีน้อย
เออปะ
ไอ้ปูนหมดก่อนพี่ เดี๋ยวลองดู
ไม่เราลองหย่อนตอนนี้ไง
ปูมาครับปูมา ตอนนี้ปูหมดเหลือแต่หมาไปแล้ว นั่น อะไรวะ ปูมา โดน โดน โดนโอ้ยหลุดอีกแล้ว ปูมาครับปูมา
หายเลยเนาะ
ไปละ วางก่อน
แล้ว โอ้
โดน โดนพี่สวิงให้ไวเลย เอ้ยปูมาครับปูมา
เกี่ยวไม่พ้นจากอีกแล้วครับ
หลังอีกแล้วสายหลังมาเองอีกแล้ว
ไม่พ้นจากอีกแล้ว
เฮ้ยเข้าปากอยู
เฮ้ยเข้าปากอยู่นี่
่ ปูมาครับปูมา อุ้ย เดี๋ยว ปูมาครับปูมา
หมดแล้วตรงนั้น
ลุ้นกันต่อครับ
คงไม่ได้ผสมต่อแล้วใช่ไหม
หมดแล้วก็ตกกระบอกอย่างเดียวเรา เฮ้ยเฮ้ยโดนอีกแล้วโดนแล้ว โอ้ยดูพวกมันวิ่งดูพวกมันวิ่งโฉบดิ ไอ้ปูมาครับปูมา
ยังไงดิ้นกระเดียวกระเดียว
เดี๋ยว ลองดู โอ้ยปากบนครับ ปากมันแข็งด้วยนะพี่ โอ้ ตัว โอ้ย
โอ้ยปากเหนียวมากเลยเนาะ
ปากแข็ง ปากเป็นฟันเล็กๆอ่ะ พักเบรกนะครับ ทีมงาน สู้ไม่ถอยเลย ตอนนี้เงียบ ปูก็หมด <laughs> อ่ะ โอ้โหวันนี้ต้องขอยอมแพ้ครับยกธงขาว
ไม่ไหวครับไม่ไหววันนี้ ยอม
<laughs> เงียบจัด
ยกธง
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหวกลับ
น้ำเสียครับวันนี้ หาตัวยาก อ่ะ ส่งงานครับ ผลงานวันนี้ คุด3ตัว
เที่ยงพอดีนะครับ
เที่ยง
ไม่มากไม่ไม้ครับ
เที่ยงพอดีครับไม่มากไม่มายอีกคุด3ตัว
คุด3ตัว
คุดแว้น
ใช้เว้น
3ตัวโล
ทำซาซิมินะไม่มีมีดว่ะ แล่
อ่ะ เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อยครับ
หวานเจี๊ยบ
ไม่แห้วนะครับ
ไม่แห้วนะครับผมไม่แห้วโอ้ย
สายแห้ว
แห้วครับ